พี่จุ่มเอาจุ่มไปเลยก็ได้
นี่ครับมนุษย์ผมทองครับ
พี่จะเปิดกล้องพี่ก่อนเปล่า
ได้ครับ
เปิดครับเปิด
วันนี้นะครับมาถึงที่แล้วมาเจอเจมอสนะครับอยากเจอมานานแล้วเพราะว่าเห็นเจมอสอ่ะต่อยแต่คนแบบว่าตัวเล็กๆนี่ไซส์เดียวกันเลย
เดี๋ยวก็รู้ นี่ต่อยไป3 คนแล้วนะนี่มาคนที่4แล้วนะ
เดี๋ยวหลับคนที่สี่
รับยาวๆ แล้วต่อยกันยกกันทีเดียวพอครับผม
รู้เรื่อง
นี่
แล้วเดี๋ยว
นี่ครับผมเจ๊เจอ ผู้ชกที่เหมาะสมแล้วผม คิงคองปะทะก็อดซิลล่า
มันถึงวันเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เราวนมาเจอนะครับ ไม่ได้เก่งแค่จีบสาวบอกไว้แค่นั้นแหละ
นี่
พอ นี่แหละพอ
30 วิบอกจริง
เฮ้ยพอ50 วิแล้วนับหนึ่ง
และนับ10 9 8
ได้นับ10ได้พอ50 วิก็นับ
แต่ไม่ต้องพูดใช่ไหมแค่50 วิแล้วก็นับ10 9 8
ได้
โอเค
ไปได้เต็มที่เลย
1 2 3
หลุดช่างมัน ไปนะ
เอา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 มันเอา เออ เอ้ย
ปิดประตูตายวันนี้
เอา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  เอาดิเอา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  เอาพี่ครับเอา เอาดิเอา
ไอเดียวกันเบอร์เดียวกันนะโอ้โห
8
เอาว่ะ
7
เอาว่ะ
5
เอา
3 2 1จบหมดยกครับ
โอ้ย
หมดยก
สุดยอดเลยครับ โอ้ยมาโหสุดยอด โหฝีมากครับ
ความสุดยอด
โอ้ย
เดี๋ยวมาจะนะครับ
เสมอเสมอ โอ้ยยอดสุดยอดสุดเนื้อเฮ้ย
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
โคตรสนุก
เฮ้ย สุดยอดฝากช่องเลยเลยดิ
ฝากช่องยูนิเลียมด้วยครับจีบสาว
โอเค ไป เนี่ยปัญหาแล้ว
เอาเรื่อง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเราขึ้นเลย
ผมขอถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
โอเคโอเค
กดถ่ายรูปในเครื่องให้หน่อย
เร็วๆมึงคือ
นัดกดถ่ายรูปไปหน่อย